สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุญมาอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะคะ อยู่ในภาค สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ไม่มีอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูของใหม่ในภาคนี้กันเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะคะ รอแป๊บหนึ่ง อ้าว ทำไมไม่โหลด เข้าช้านิดนึงนะโอ้เอ้ย มาแล้ว ไม่โหลดแมปด้วย อ้าว ไม่ทำงาน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ๋อ ในหมวดนี้นะก็จะมีพวกบล็อกใหม่ บล็อกอะไร ไม่ไม่แน่ใจนะ นี่ค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะมีเป็นบล็อกอันนี้นะคะ สีเขียวจ้า นี้ด้วย ก็อันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ อ้าว เฮ้ย ทำไมฉันเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้โห แมปสวยจัง อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแบบนี้ด้วย และอีกอันนึงก็จะเป็นสลับกับโจบันได คล้ายๆบันไดเนาะ นี่ค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันเป็นสีม่วงด้วย หรือมันเป็นอยู่แล้วไม่รู้ ต่อมาหมวดนี้ได้เดี๋ยวเราไปดูหมวดนี้ หมวดนี้ก็มีของอยู่นะ มีหัวมังกรด้วย นี่ค่ะหัวมังกรโหบิ๊กเบิ้มมาก นี่เดี๋ยวมาดูตรงไข่กันดีกว่าว่ามีสัตว์อะไรใหม่ เอ ไม่น่าจะเยอะนะ อ่า มีการเดียน โอ้ย เสียงอะไร โอเคค่ะ ไม่ได้ของใหม่ปะเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนของใหม่ไหมไอ้ไม่ใช่นี่มัน skeleton ธรรมดา บาย ก็มาดูนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่ skeleton แบบนี้นะคะผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ เนี่ย ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่นี่ค่ะ เป็นหมีขั้วโลกค่ะ นี่หมีขั้วโลก น่ารักไหมนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นสัตว์ใหม่เนาะของเกมนี้ ต่อมาเป็น เอ่อ อันนี้นะคะ อันนี้คือตัวเนี้ย อุ้ยเสียงตัวอะไรเนี่ย นี่ค่ะเจ้าตัวนี้มีหน้าด้วยนี่ไง มีหน้าด้วย ลองรอให้มันเปิดหน้า นี่ค่ะน่ารักมากๆตัวข้างใน ต่อมาไปดูกัน อันนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นมัมมี่ อ่า ต่อมา อุ้ยใส่ชุดเกราะทองด้วย ต่อมาอันนี้เป็นการเดียนนะคะ เป็นการเดียนตัวเล็ก ต่อมาอันนี้เป็นการเดียนตัวใหญ่ โอ้โห ดู คือมันจะต้องอยู่ในน้ำนะเนี่ย ตอนอยู่บนบกมันก็จะไม่สงบแบบนี้แหละ ต่อมา นี่ค่ะตัวตัวนี้ นี่ คือมันจะคล้ายๆกับ อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยมันก็ นี่ค่ะ โอ้โห ปนกันอีก นี่เห็นไหมก็อะไรนะคะ ต่อมาเป็น ยังไม่จบในนี้ แถมอันนี้นะคะยังมีปีกด้วยนี่ค่ะเป็นปีก ใส่ได้นะ นี่ สามารถบินล่อนได้นะคะในโหมด Survival แล้วก็มีไข่มังกร ลองจะให้ดูไข่มังกร นี่ค่ะไข่มังกรนะ อยู่ให้โลกๆมาก เออแล้วก็จะมีอีกหลายอย่างนะ เป็น นี่ค่ะ Eye of Ender อะไรประมาณนี้นะคะ เต็มเลย และในนี้นะก็มีของประมาณนี้นะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราขอต่อบล็อกสูงๆเลยนะคะเดี๋ยวจะทดสอบบินนะ คือมันสวยมากๆ เอ้ย แป๊บนึงต้องต่อขึ้นไปก่อนเนาะ โอ้โห กาเดียนกระโดดกระดึงกระดึง แต่คือเราจะโดนในพวกนั้นทำลาย พวกกาเดียนอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโหมดนะคะ เป็นโหมดมีชีวิต แล้วเราก็ จะบินดิ่งลงไปนะคะ คือตอนแรกเนี่ย บุญก็บินไม่เป็นเหมือนกัน เอาให้สูงๆเลยโอ้ เอาให้ไม่เห็นพื้นดีกว่านะ หรือเห็นดี เอาเห็นนิดเดียวเห็นลางๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวบุญอยู่ตรงนี้เนาะ ปรับโหมดกันเลยดีกว่า เอาเฮ้ย ไม่มา เดี๋ยวสิทำไมมันไม่มา จะบินให้ดูสักหน่อยแหม เอามาแล้ว ไปปรับก่อนนะ นั่นไงมันเริ่มจะไม่ทำงานแล้วนะเนี่ย Survival เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตรวจดูกันเลยนะ มา เราใส่ปีกอยู่หรือเปล่าเนี่ย ลงไปตายนะเนี่ย ไหน ใส่อยู่ โอเค หนึ่งสองสามนี่ค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ นี่เห็นไหมเราก็จะสามารถบินได้ นี่ร่อนได้ไม่ตกนะ ยอดไปเลย ที่เราเห็นข้างล่างได้ด้วย นี่เราก็จะค่อยๆล่อนลงไปเรื่อยๆ เราจะลงมาถึงแล้ว มันจะตามฆ่าเราแน่ๆเลย รอให้มันไกลๆพวกนั้นหน่อย เอ้ย นั่นไงมันจะตามมาแล้ว ไม่ก็เอากระดูกตีมันแม่ง โอ้ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเคนะคะสำหรับวันนี้บุ๋มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่มันอะไรเนี่ย ช้อนอะไรอะ เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอ้าย guardian นี่เอง guardian ไม่ โอ้โห บ๊ายบายทุกคน โอ้โห ตายละ อืมตายซะอืม guardian มานี่ เฮ้ย มานี่สิ มุยตีไม่โดนเลยอ่ะ มันไม่ทำร้ายเราเลยเหรอ หรือเมื่อกี้มันทำร้ายเราไปแล้วแหละ เออบ๊ายบายนะ โห มาเพียบเลย